ณจุดเริ่มต้นแห่งอารยธรรมความคิดเชิงนามธรรมค่อยๆก่อตัวขึ้นในจิตใจมนุษย์ ความต้องการพื้นฐานเช่น การนับจำนวนสิ่งของ การวัดขนาดที่ดิน หรือการแบ่งปันอาหาร นำไปสู่การพัฒนาระบบตัวเลข และวิธีการคำนวณอย่างง่าย จากร่องรอยบนกระดูกโบราณสู่แผ่นดินเหนียวในเมโสโปเตเมีย อักษรภาพ และสัญลักษณ์แทนจำนวนค่อยๆวิวัฒนาการ กลายเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารและบันทึกข้อมูลเชิงปริมาณ อียิปต์โบราณก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาคณิตศาสตร์เช่นกัน ความจำเป็นในการสร้างพีระมิดอันยิ่งใหญ่ การวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบ และการคำนวณพื้นที่เพาะปลูกหลังน้ำท่วม ทำให้ชาวอียิปต์คิดค้นสูตรและวิธีการทางเรขาคณิตที่ซับซ้อนขึ้น ชาวบาบิโลนก็มีความโดดเด่นในด้านพีชคณิต พวกเขาแก้สมการกำลังสองและกำลังสามได้ รวมถึงพัฒนาระบบเลขฐาน หกสิบ ซึ่งเป็นที่มาของการแบ่งเวลาเป็นชั่วโมง นาที และวินาทีที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ความรู้และเทคนิคทางคณิตศาสตร์เหล่านี้ ค่อยๆส่งต่อและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในอารยธรรมต่างๆ เป็นรากฐานสำคัญให้กับการศึกษาคณิตศาสตร์ในยุคต่อมา ในยุคกรีกโบราณ คณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันอีกต่อไป แต่กลายเป็นศาสตร์แห่งการใช้เหตุผลและการพิสูจน์ นักคณิตศาสตร์ชาวกรีก เช่น พีทาโกรัส ยูคลิดีส และอาร์คิมิดีส ได้สร้างทฤษฎีบทและหลักการที่ยังคงใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน พีทาโกรัสค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อทฤษฎีบทพีทาโกรัส ยูคลิดีสรวบรวมความรู้ทางเรขาคณิต และตรรกะ และเรียบเรียงเป็นหนังสือเอเลเมนต์ ซึ่งเป็นตำราเรียนคณิตศาสตร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งของโลก อาร์คิมิดีสมีความสามารถในการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม เขาคำนวณค่าประมาณของค่าพายได้อย่างแม่นยำ ออกแบบเครื่องจักรกลที่ใช้ในการสงคราม และค้นพบหลักการทางฟิสิกส์ที่สำคัญหลายอย่าง ความเจริญรุ่งเรืองของคณิตศาสตร์ในยุคกรีกโบราณ เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักคิดและนักวิทยาศาสตร์ในยุคต่อมา และเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ในยุคกลาง ความรู้ทางคณิตศาสตร์ของกรีกและบาบิโลนถูกรักษาและพัฒนาต่อยอดโดยนักวิชาการชาวอาหรับ พวกเขาแปลตำราคณิตศาสตร์โบราณเป็นภาษาอาหรับ และเพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านพีชคณิต คำว่าอัลเคบรา มาจากคำภาษาอาหรับ อัลจาฟ ซึ่งหมายถึงการรวมหรือการเชื่อมต่อนักคณิตศาสตร์ชาวอาหรับ เช่น อัลควาริซมี ได้พัฒนาระบบสมการเชิงเส้น และสมการกำลังสอง และวางรากฐานให้กับพีชคณิตสมัยใหม่ นอกจากนี้ชาวอาหรับยังนำระบบตัวเลขฮินดู อาหรับิก ซึ่งมีสัญลักษณ์ศูนย์มาใช้และเผยแพร่ไปยังยุโรป ซึ่งทำให้การคำนวณง่ายขึ้น และเป็นระบบมากขึ้น เมื่อยุโรปเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่สั่งสมมาก็ถูกนำมาใช้ในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และศิลปะนักคณิตศาสตร์ เช่น เลโอนาร์โด ดาวินชี และอัลเบรช ดือเรอร์ ได้ใช้คณิตศาสตร์ในการวาดภาพและออกแบบสถาปัตยกรรม การประดิษฐ์แท่นพิมพ์ทำให้ความรู้ทางคณิตศาสตร์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และกระตุ้นให้เกิดการศึกษาและวิจัยในวงกว้าง ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด คณิตศาสตร์มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นักคณิตศาสตร์ เช่น เรเน่ เดการ์ต และแบลส ปาสกาล ได้วางรากฐานให้กับเรขาคณิต วิเคราะห์ และทฤษฎีความน่าจะเป็น ไอแซค นิวตัน และกอตฟรีด วิลเฮม ไลนิซได้คิดค้นแคลคูลัส ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนที่ แคลคูลัสถูกนำไปใช้ในการแก้ปัญหาทางฟิสิกส์ วิศวกรรม และเศรษฐศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า คณิตศาสตร์ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักคณิตศาสตร์เช่นเลออนฮาร์ด ออยเลอร์ คาร์ล ฟรีดริช เกาส์ และแบร์นฮาร์ด รีมัน ได้สร้างทฤษฎีบทและแนวคิดใหม่ๆ ที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อคณิตศาสตร์สมัยใหม่ ออยเลอร์มีผลงานมากมายในหลากหลายสาขาของคณิตศาสตร์ รวมถึงทฤษฎีจำนวนพีชคณิต และแคลคูลัส เกาส์ได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าชายแห่งคณิตศาสตร์จากผลงานที่โดดเด่นในทฤษฎีจำนวน เรขาคณิต และฟิสิกส์รีมันได้พัฒนาเรขาคณิตที่ไม่ใช่แบบยูคลิด ซึ่งมีบทบาทสำคัญในทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ คณิตศาสตร์ได้แตกแขนงออกไปเป็นสาขาย่อยๆ มากมาย เช่น ตรรกศาสตร์เซตทฤษฎีทฤษฎีกราฟ และทฤษฎีเกมคณิตศาสตร์ ถูกนำไปใช้ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนในวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีวิศวกรรมการเงิน และสังคมศาสตร์คอมพิวเตอร์ ได้ปฏิวัติวิธีการทำงานของนักคณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ช่วยให้นักคณิตศาสตร์สามารถคำนวณตัวเลขจำนวนมาก สร้างแบบจำลองที่ซับซ้อน และพิสูจน์ทฤษฎีบทได้ง่ายขึ้น ในปัจจุบัน คณิตศาสตร์ยังคงเป็นศาสตร์ที่มีชีวิตชีวา และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักคณิตศาสตร์ทั่วโลกกำลังทำงานเพื่อแก้ปัญหาที่ยังไม่คลี่คลาย และสร้างทฤษฎีใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจโลกได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพานการออกแบบเครื่องบิน หรือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าของมนุษยชาติ และเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการไขปริศนาของจักรวาล การพัฒนาของคณิตศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่การค้นพบสูตรหรือทฤษฎีบทใหม่ๆเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวคิดและวิธีการมองโลกของเราอีกด้วย ลองนึกภาพการเดินทางของตัวเลข จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงสัญลักษณ์ง่ายๆสำหรับการนับไปสู่ระบบจำนวนที่ซับซ้อน ซึ่งสามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำ หรือลองจินตนาการถึงเรขาคณิต จากรูปทรงพื้นฐานที่เราคุ้นเคยไปสู่มิติที่สูงขึ้น ซึ่งเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้กับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณิตศาสตร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือตำราเรียนเท่านั้น แต่แทรกซึมอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา ตั้งแต่สถาปัตยกรรมที่งดงามไปจนถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย การออกแบบตึกระฟ้าที่มั่นคงการสร้างสะพานที่แข็งแรง การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ชาญฉลาด ทุกสิ่งล้วนต้องอาศัยหลักการทางคณิตศาสตร์ ในโลกของการเงิน คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์ความเสี่ยง การทำนายแนวโน้ม และการจัดการการลงทุน ในวงการแพทย์คณิตศาสตร์ ช่วยในการสร้างแบบจำลองทางชีวภาพ การวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์ และการพัฒนายาใหม่ๆ และในยุคปัจจุบัน คณิตศาสตร์กำลังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างรวดเร็ว เอ ไอ เรียนรู้และตัดสินใจโดยอาศัยอัลกอริทึมทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน ทำให้สามารถทำงานที่มนุษย์เคยทำได้ เช่น การแปลภาษาการขับรถ หรือแม้แต่การวินิจฉัยโรคคณิตศาสตร์เป็นเหมือนภาษาที่เป็นสากล ภาษาที่สามารถใช้สื่อสารและเข้าใจกันได้ ไม่ว่าคุณจะมาจากวัฒนธรรมใดหรือพูดภาษาอะไร มันเป็นภาษาที่ใช้ในการอธิบายกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ภาษาที่ใช้ในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ และภาษาที่ใช้ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน แต่ถึงแม้ว่าคณิตศาสตร์จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง มันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือเข้าถึงยากอย่างที่หลายคนคิด คณิตศาสตร์สามารถเรียนรู้และเข้าใจได้ด้วยความพยายามและความสนใจ และมันสามารถเป็นสิ่งที่สนุกและท้าทายอย่างไม่น่าเชื่อ ลองมองคณิตศาสตร์ในมุมมองใหม่ ลองเปิดใจให้กับความสวยงามและความน่าสนใจของมัน แล้วคุณอาจจะพบว่ามันเป็นสิ่งที่น่าหลงใหลกว่าที่คุณเคยคิด ในคลิปวิดีโอนี้ เราได้เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ของคณิตศาสตร์ ตั้งแต่ยุคโบราณมาจนถึงยุคปัจจุบัน ได้เห็นถึงความสำคัญและบทบาทของคณิตศาสตร์ในชีวิตของเรา แต่การเดินทางของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ คณิตศาสตร์ยังคงเป็นศาสตร์ที่มีชีวิตชีวาและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นักคณิตศาสตร์ทั่วโลกกำลังทำงานเพื่อแก้ปัญหาที่ยังไม่คลี่คลาย และสร้างทฤษฎีใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจโลกได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำความเข้าใจ ปรากฏการณ์ทางจักรวาล การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการแก้ปัญหาสังคมที่ซับซ้อน คณิตศาสตร์จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าของมนุษยชาติ และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไรคณิตศาสตร์ก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้คุณคิดอย่างมีเหตุผล การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ หรือการเข้าใจโลกในมุมมองที่แตกต่าง ดังนั้นอย่ากลัวคณิตศาสตร์ อย่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่ยากเกินไปที่จะเข้าใจ ลองเปิดใจให้กับมัน แล้วคุณอาจจะพบว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจและมีประโยชน์มากกว่าที่คุณเคยคิด ในคลิปวิดีโอนี้ เราหวังว่าคุณจะได้เห็นถึงความสวยงามและความสำคัญของคณิตศาสตร์ และหวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณสนใจและเรียนรู้คณิตศาสตร์ต่อไป เพราะคณิตศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขและสูตรเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการคิด การแก้ปัญหา และการทำความเข้าใจโลก และไม่ว่าคุณจะเลือกเดินบนเส้นทางใด คณิตศาสตร์จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ คณิตศาสตร์เป็นมากกว่าศาสตร์แขนงหนึ่ง มันเป็นรากฐานของความรู้และความเข้าใจ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราไขปริศนาของจักรวาล จากอดีตสู่ปัจจุบันและสู่อนาคต คณิตศาสตร์จะยังคงเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าของมนุษยชาติ คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นจุดเริ่มต้นให้ใครหลายคนได้มองเห็นคุณค่า และความงดงามของคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น กล่าวโดยสรุปคณิตศาสตร์ไม่ใช่เพียงแค่ชุดของสมการ หรือทฤษฎีที่ซับซ้อน แต่เป็นภาษาที่อธิบายโลก เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลคลิปวิดีโอนี้ได้พาคุณเดินทางผ่านประวัติศาสตร์อันยาวนานของคณิตศาสตร์ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มนุษย์เริ่มนับสิ่งของ ไปจนถึงการพัฒนาเป็นศาสตร์ที่ครอบคลุมทุกมิติของชีวิต และหวังว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างคณิตศาสตร์กับทุกสิ่งรอบตัว ท้ายที่สุดนี้ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเปิดใจให้กับคณิตศาสตร์ มองเห็นคุณค่าของมัน และนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเองและสังคม เพราะคณิตศาสตร์เป็นมากกว่าศาสตร์แห่งตัวเลข แต่เป็นศาสตร์แห่งความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา คณิตศาสตร์อยู่รอบตัวเรา และพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับทุกคน เพียงแค่เราเปิดใจและเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างสร้างสรรค์ คลิปวิดีโอนี้ขอจบลงด้วยความหวังว่าคุณจะสนุกกับการสำรวจโลกของคณิตศาสตร์ต่อไป และพบว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจและมีประโยชน์อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย